ครับผมสวัสดีตอนเช้านะครับคลิปต่อเนื่องเลยนะครับ ตอนนี้ทีมงานเขากันว่าน้ำเริ่มจะแห้งแล้ว <laughs> เดี๋ยวสูบแบบน้อยเดียวนะครับนี่ ครับต่อเนื่องจากตัวนะครับ หลังจากเขา แมคโครมา ตัก หญ้าไซออกแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาจะสูบเหลือแหมน้อยเดียวก็แห้งแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาลุ้นกันพอนะครับบ่อนี่ ยังบ่บอกราคาเตือนนะครับเลย <laughs> ที่เหมานี่นะอุ๊บไว้ก่อนเดี๋ยวมาดูตัวปลาก่อน แต่ว่าข้อมูลผิดพลาดไปน้อยป่านี่หลายปีแล้วนะครับพอดีอัน เจ้าบุญบ่ได้สูบนะครับ
บอกบุยเอาหน้ามาตัวเอง
ครับเขาจะเริ่มสตาร์ทเครื่องกันแล้วครับ
บุยเอาป่าไปขายมันแบบมาเลย
<laughs> เล่นเล่นเล่นเดี๋ยวฝากไปขายดิ
เยี่ยงกับปลาลิน
<laughs> ครับฝนหลวงใช้ก็มาเป็นกำลังใจให้ต่อเนื่องครับ ยาวกันไปนะครับมาตั้งแต่คืนแล้วนะครับ ใคร
หาแซ่บไปเอาป่าไปขาย
ที่อันนี้ก็ไปเข้าไปดูนะครับ ในช่องชีวิตคนบ้านนอก FC นะครับ มีเมนูเด็ดๆเนี่ยอยู่ขั้นนะครับ ลองเข้าไปพอนะครับเนอ นะครับ เราจะเริ่มสูบกันแล้วครับ นะครับ มาพิสูจน์กันดูนะครับ สงสัย จะหลายอยู่ป่านี่นะ <laughs> แต่ก็มันยังหันมีความเคลื่อนไหวแล้วนะครับ แล้วก็คอยติดตามนะครับ เดี๋ยวสักกำมานะครับ ไม่เป็นไฟกันนะเฮ้ย เปิดทางให้น้ำมันไหลสะดวกสะดวกหน่อย เป็นแม็ก เจ้าของนะครับเนี่ยเจ้าของบ่อ เฮ้ยไหนๆก็ลงมาแล้ว
โอ้ย เสียเลย
อุ้ยหมอ
สอบ
โอ้ <coughs> จ้างก็ฮะ
จ้าป่า
เวลาตีมันเป็นหน้ามาเอามือ
จ้าพอ
<laughs> เออ เอาแล้วครับตัวปุ่น หน้าปุ่น
เนี่ยไอ้ดุกไอ้ดุกไปแล้ว
โอ้ หมดอยู่เนอะครับ คอนทำนี่เนี่ยอุ้ยนี่
เนี่ยคนไทยเขามาแม็กเลยนะ
เอาแล่นดิ มุดตมอีก เอา เขาให้ตีนผมวะ เออ หาย
โอ้ ปลาอยู่เมื่อกี้
อยู่ข้างล่างอ่ะ ข้างตีนนั่นแหละ
โอ้ งมป๋าจ้างกว่านี่ เอาละ เสียเตียวยิน สีขาวต้องไว้มา
เอา เอา หายไปไหน มุดนี่กะ เฮ้ย เสียไปไหนวะ
อยู่หั่นน่ะ
หายวะ โอ้ นี่ นี่
เอา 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 เอา
อ่าน ต้องเตะอยู่ได้ เฮ้ย เฮ้ย นี่ เห็นบ่
เออ เอาใส่ข้องไว้ เออ
นี่
เออ
โอ้ บ่มีแบก
เอาไว้ลงแล้วนะ แถวๆ นั้นน่ะ กี้หันดิ้นๆ อยู่อะ แต่มันเนี่ย
เอ๊ะ
ค่อยนะ <laughs> เออ กำแน่นๆ เออ โอเค เออ เอาของได้เหรอ ใคร นั่นได้เหรอ
เออ จับมาได้
เออ แห้งแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลงไว้ตั้งหนุ่มหมดละนะครับ ปลาเริ่มทยอยจะออกขี้เปอะหมดละ ปลา บ่นักเต้าใดนะครับ แต่ก็ยังพอมีอยู่นะครับ เริ่มจะขึ้นมาน้ำแห้งแล้วนะครับ ปลา น้ำตื้นนะครับ นี่จะเป็นปลาดุก ปลาดุกเริ่มขึ้นมาน้ำตื้นแล้วนะครับ ไปดู ปลาดุก โอ้นี่ปลาหลิมหรือปลาช่อนนี่เนาะ ครับ ขึ้นมาน้ำแห้งไปแล้วครับ โอ้ มุกนะครับ ตอนนี้ทีมงานเขาจะเริ่มลงกันแล้วครับ เอ๊ะก่อนมาไหมเร็ว อุ้ยอุ้ย นี่ ก้อยนะ เนี่ยเรางมนี่ก่อนเรางมนี่ก่อน
ปลาดุก
งมนี่ก่อนปลาหลิมอยู่นี่ เออน่ะอันน่ะ ป่าเนี่ยบอกเขาเก่งก็ได้คุณอุ้ย เนี่ยมุดเขาเนี่ย
บักหันเนาะ
โอ้ย เอามือล้วนๆนี่กะเอามือลูบๆอีกอะเวลางมป่า
นี่ ปลาดุกเลย
เนี่ยปลาหลิมเขาเนี่ย
มาไหมใส่มาไหม โอ้ดาบเสียบแล้ว โอ้ยไอ้เนี่ยวะ มันกับบอลมนี่เหรอวะเออนี่ หลังไหมบอม
เฮ้แล้ว
ไหน
โอ้ย
เดี๋ยว โอ้ย
ก้อยก้อยก้อย เนี่ยพอเสียนมันกะ
นิ้วบุครบ
<laughs> เกี่ยวอย่าง
เอากับพี่กับปล่อยอีก เอา
ปลาดุกหลายตัวอยู่นะขึ้นมาเนี่ย ก้อยงม
เข้าปาก
เออ
นี่ปลาดุกไหนนี่เข้าห้อยตีนมดนะครับนี่
เนี่ยอยู่แต่มันเนี่ย น้องเอามือลูบๆพอกัดแต่หมูมองหน้ามาอุ้ย
โอ้ย
เออยาฆ่าเชื้อถ้าจะบัดเปิง
มีอยู่มีอยู่ วะ ไหนเฮ้ยกูไปไหนวะ
เออ อยู่ ตั้งหลังไงเอ๋ย มาแถวเนี้ยลองคนเหรอ <laughs> เตี๋ยวไปตั้งหน้าวันนี้มาเล่นคีเปอร์ผมเป็นอุ๋ย ไหนก่อน ไปยัง
อืม
กลับนี่ก็หย่ำกันนะ
เนี่ย
<laughs> เยี่ยมเยี่ยมเอานี่
เดี๋ยวค่ะ
เอ๊ะ
เดี๋ยวถุงมือยัง
ถุงมือก็ได้อะ หัวปลาไหล
มือไปได้ยังเสียดายมัน เนาะ
เมาคีเปอร์กันเนี่ย
รถตีนปากก้าก็ ไม่กล้าย่ำหัวไว้แล้ว
<laughs> แล้วก็ย่ำใส่อะ เออ
เอามา
ยังไหนปลาไหล
เอา
ต้มต้ม
เออ
ไหนวะ มาได้แล้วมาได้
เนาะ โอ้ เรียบร้อย ก่อนอะไรอย่างนี้พวกกระโพกนี่ เฮ้ย โอ้เรียบร้อย ลิมนะครับ เจอเหมือน นี่ก็ เหมือนบ้วนนะครับ <laughs> กำมับเอาล่ะ นั่นดิ้นที่มันได้เนาะ โอ้ ยัง <laughs> ชัวร์เหรอ ไอ้ยาโอเคโอเคเออ
อะไรก็ได้นะ นั่นนั่นนั่น จ้าจ้าจ้า
ไม่กล้าร้องเหรอ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
ป่าดินเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย น้องเขาก้อยเออนะน้องแหง
นี่ลูกก้อนนะครับ <laughs> พอหุ่นเด้อ
ลงไปแล้วลงไปแล้ว
เนี่ยลูกไอ้ เออนี่มันงมจ้างเหลืออุยกันเนี่ยตั้งหน้าแหมลูกตั้งหน้าแหม
เฮ้เฮ้ น้องแหง
โอ้ โอ้เก่าก็ก้อย โอ้เด็ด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 
โชว์อ่ะโชว์ได้
ไอ้ยาสุดยอดสุดยอด
ลูกไปในบ่อนั่น
นี่เฮียอุ้ยปลาดุก
ไม่เอ้ย เดี๋ยวมาใส่เอานั่นมา
เหรอ โชว์เหรอปลายัง โอ้ปลาเยียนนะครับ เน็กดูหมูเนี่ยกำปลาซื้อเซ็ตพวกเลย โอ้อุ้ยกำปลาดุกมันไข่หันแต่
หอยหอยหอยบึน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 
ก้อยก้อย โอ
เอ้ อ
ย
ผ่านมือ
ลงปงหูเลย
นี่ตบบ้องหูเดี๋ยว
อึกมาเฮ้ยเนาะ ลูกอุ้ย
ดูแก
ตบหูไหม
ตบกา
กดหัวลง
กดอยู่มัน
ไหนขอลงกี่ตรงมา
เมิน
ไหนกล้องเลย
วาย
เอ
จับเอาจังได้บ่
อฮะ โอ้ตัวโมขนาดปลาดุกตัวนี้ครับ เอา
บอก
เอ้ยอย่างน้อยอย่าง
ลงมาครับเร็วเข้ามา เร็วมา โอ้ยอย่างนี้ โอ้
อ้าว สุดยอดครับ มาบินข้างไงเนาะ แจกอีเปิ้ลไว้ เอา ในรุ่นนี้เหมาะคาแรคเตอร์
ยัง
เฮ้ยทำไม
ไปใส่อยู่
เอา
ใส่ไปได้
ยังไง
ใส่ไปได้
ยังไง
ปืน
เอาออก
แยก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 กะทิ
โอ้
สุดยอด
ลิมแล้ว
ดู มันมุดรูเนี่ยถ้าว่าเอาหญ้าใส่ออกก็ตึงมันได้กินมันแต่นะครับ
เอา แล้ว
เอา เฮ้อ
โอ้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 
เดี๋ยว ไอ้อุ้ยเขากล้องนี้นะ เขา โอ้โห
เอาไป
จับกระซ้ำ
โอ้
โอ้ นี่ก็ตัว
ยมา
ไอ้ลิมอีกแล้วเอาโยนมานี่อยากเขานะแม่
งามๆเออสุดยอด
โยนมาเห็นอยากเขาอยู่
บอยโยนมาเดี๋ยวอีกฮับให้เบิ้ง
ฮะ
เอา
เอาได้อยู่
ลิมมา
ฮะ ผู้จัดการไงโอ้โห
เอาใครเอา
ดูวะ
เยี่ยมเนี่ย
โอ้เห็นแต่หาง แข็งกี่ดีวะไม่
เออพอเย็นเนาะ ดู
เออ รถ ไปเลย
เอา
รถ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  เอา ไปไปไป ว้ายแม่งเอ้ย บอกให้กลับมา
เออแยกอะ
ไป
ไปเลย
โอ้แม่โอ้นะ จับตั้งตีก็ได้วะ เว้ย เงาตายป่ะ
เออ
มันยังบอกเข้าหูป่ะ
อู้ไปเลยอุ้ย
บอมันบอกเข้าหูเว้ย เอาตายตายตายข้ามือแน่
โดนน้ำมันโอ้ย
เว้ย รถ
ก่อนมาช่วยเหรอได้กี่ละ
เหนียวแล้ว
เออ บอใส่ปะ
หับเด้อ
เอาหัวเข้าไว้กับพวกเข้า
เฮ้ย
จะเอาหัวเข้าเนี่ย
หับเด้อหับเด้อเอา
เออตัวนี้ละพวกอันหนึ่งจับก็ได้
เอาไว้ขังมันกันไปมันจะตาย
เนี่ยน่ะกันขี้เปื้อไป
ล่างล่าง
เอาไปล่างไงขังไว้ก่อนเนาะโอ้
ตายดิ
นะครับ เว้ยไปขังก่อน
ปลาดุกอุย้
โอ ปลาดุกอุย โอ้ สุดยอด เออ ปลาเย็น โอ้ขนาด ปลาเย็นนักนะครับบอลนี้ ตั้งแต่เขาขุดกันนตะวันแล้วนะครับ
ไงไง นี่เดี๋ยวเขาวะ
ไม่กลัวนะ
เนาะ
ก้อยงมหน่อย ปลาดุกนักอยู่นะครับเป็นปลาดุกอุย
อ๋อ
อุ้ย ปักมือ โอ้แย่อยู่
โอ้นี่ปลา
เงี้ยงปลาหมึกปลา
เนาะอยู่
ปักมือกันแย่อยู่
เห็นเหรอ
ยัง
เอาเงี้ยงปลา ดุกเอาปักมือผมไปก็ได้
ปักมือไอ้มือนิ้วขาดอ่ะ
นิ้วโป้ง
โอ้หาย
แย่อยู่
อยู่
โซ่โซ่โซ่
<coughs> มีเมนูหลายเมนูอยู่เด้อครับเกี่ยวกับปลาไหลนี่นะ ครับ
ไอ้ก้อนมา เอาไว้
ไปแล้ว
เต็มอยู่หรอวะ บอกแข็งแรงอยู่เลย โอ้ อยู่เลย
นัก เออ โอ
มีตัวบอกใหญ่ๆเนาะ
สุดยอด นี่ครับ ปลานิล เอ้า ผ่าอยู่ เอายังมาบอกเลยนะราคาเท่าไหร่นะ เอาใส่
สุดยอดนี่เก็บอย่างเดียว
<laughs> ไอ้ก็งมจ้างมือครบ นิ้วครบ
โดนปลาดุกปักมือแล้ว
<laughs> ไหนไม่เอาหาอะไรส่งเสียงหน่อยเหรอ
เฮ้ย
<laughs> โอ้เหมือนจะพูดมาเสือ
นี่เนาะ
ครับ <coughs> นั่นแหละปลาสลักเนี่ย
จ้วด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  ว่าไว้หันละ
ย่านนี้
ปลาดุกปักมือเว้ยฟังเดี๋ยว
เฮ้ยหมอน้ำใส่นี่ วันนี้ก็คุ้มอยู่นะครับบ่อนี่ประมูลนะครับเฉลยนะครับเด้อนะ เอา ซื้อสูบนะครับ500 บาทของเสียแม็กเปิ่นนะครับ <laughs> ครับวันนี้ก็ถือว่าเอาบรรยากาศมาฝากนะครับ ต่อเนื่องกันตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับที่เขาเอาแมคโครดึงหญ้าใสขึ้นเลยเนาะแล้วก็ได้ไปเยี่ยนกันจัดไหลนะครับ เดี๋ยวก็คอยติดตามเมนูเด็ดๆนะครับเนอ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ตัวอี้ก่อนนะครับเนอขอบคุณจะนักนะครับแฟนคลับที่เข้ามาติดตามนะครับ ตั้งใจ รอดูป่าในบ่อนะครับนี่เขาก็ได้พอสมควรอยู่นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามีอย่างแนะนำเห็นก็คอยติดตามนะครับแล้วคอยติดตามเมนูทางช่องชีวิตคนบ้านนอก FC นะครับฮะ บนใหญ่นี่มึน <laughs> โอเคครับขอบคุณครับได้เจอกันใหม่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ